ช่วยด้วยช่วยกูด้วยดิช่วยกูด้วยเอาค่ะ โอเคโอเค โอ้ยไปเล่นในห้องดีกว่าวะที่มีคนน้ำฝั่งนั้น โอเคไอ้อ้วน เออไม่มีใครช่วยกูเลยเหรอวะ เร็วรีบช่วยกูรีบช่วยกู กระเด็นไปไหนมันอะ เด็นไปไหนวะ เออ ชุบกูชุบกู แล้วกูตายแน่ๆ อ่ะอยากอ่ะ ได้ชุบกูด้วย ได้ก็ได้ กูตายก่อน อืม อยู่ด้วยกันหมดเลย เสื้ออะไรเสื้อกีฬา เอาแบบง่ายก่อนเอาแบบง่าย โอ้ยชุกาเบชุกาชุกาลูนเยอะ อยากเขินแบบตอนนั้นว่าแม่งกูไม่ได้ตั้งใจด้วย Yes โอ้นี่ไงที่กูเหินอะ เฮ้ยอย่าเหินได้ไง ออกแล้วเหินนะออกแล้วหนมีจริง นี่เหินได้นะตอนนี้ขยับออกแล้วเหินได้ เป็นยังต้องกระโดดพร้อมกันกับอันนี้ด้วย ต้องมีความเร็วที่ดี ไม่กันอ้า ทำไมกูเยอะไม่ไม่ตายแล้วไอ้โง่ ไอ้มึงมึงมาขำทำเพื่ออะไรเขาเล่นเกมกันอยู่มึงมาขำเพื่ออะไรเนี่ย โอ้แม่ ห่วยห่วยมึงจะมาหากูทำเพื่อ หัวโอกเลยเหรอ ตายแล้วน่าจะยีหรอ จูก่อนจู
Lightning bolts shoot from my fingertips!
โอ้ยปวดหัว ชุบกูแล้วเลยดิเออ ชุบกู โอ้ยปวด ชึบเออเยอะอุ้ยเปิดประตูได้ด้วยเหรอเดี๋ยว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  เปิดประตูกดอี ไหนวะ กดอี มันอีเสียอย่าไปเชื่อเลย เปิดมาได้ใจเย็นเปิดไม่ติด อ่ะกูกด
It's called epic fail.
กูตอบกูแม่งเลยได้
Got a bucket of chicken. Lightning bolts shoot from my fingertips!
เขาเล่นเกมมันอยู่แย่นี่มาขำ เดี๋ยวทำแผนให้ดู ตัวนักด้วย ฆ่ากูเลยฆ่ากูได้เอาไว้พี่ชายดูดู อย่าฆ่าเลยมันกระโดดข้ามได้ปะมันกระโดดข้ามได้ ไอ้ไก่ส้นตีนกูไป
Got a bucket of chicken. That's what the kids call We can do this.
มึงไปกินไก่ที่อื่นไปมึงไปกินไก่ที่อื่นชิคเก้นที่อะไร
Lightning bolts shoot from my fingertips! Grass grows, birds fly, sun shines, but
โอ้ แพ้แพ้แพ้โอ้ชนะชนะโอ้
I.
เมียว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 โอ้โดนเจอเหี้ย เดี๋ยว ฮะ อะไรอ่ะ ไม่เห็นนะ ว่ากูหลบอยู่ใต้ดินดีกว่านะมันอุย เดี๋ยวนะ เห็นอะไรแปลกๆมา ช่างมัน ใช้ยาก กูไม่มีปุ่มนั่งด้วยไม่มีปุ่มกดไว้ฉาย ไอ้นี่สติไม่ดีนะครับอย่าไปยุ่งกับมันนะไอ้นี่สติไม่ดีนะ หลบโคตรเยอะ เออมันตีอะไร อืม อืม ว้ามาฆ่ากูดิสวรรค์ไกมาชุบกูชุบชุบชุบยังไงอะชุบกด E กด E กด E ไม่ได้กูกด E ไม่ได้กูไปแล้ว กูกด E ไม่ได้
Go.
ทำตามสนองไอ้เหี้ยเออกูกดปุ่ม E ไม่ได้มันด่ากูแน่นอนเลย กูกดปุ่ม E ไม่ได้ sorry กูกดปุ่ม E ได้ กูกดปุ่ม E ไม่ได้ ไอ้เหี้ยปุ่ม E กูบ้าจ้า ทำไมก็น่า น่าตัวเนี่ย กูมือ ขอโทษนะครับ ไปแล้ว ขอโทษ เนี่ยเดี๋ยวกูกดให้ดูเลยเนี่ย เดี๋ยวกูกดให้ดู นี่เนี่ยกูกด E นะ เดี๋ยวกูกดแล้วเนี่ย เนี่ยไม่รู้ว่าไหนคิดได้ยินหรือเปล่านะ กูกดเลยแล้วเนี่ยเออ รู้สึกผิดเลย ไม่ใช่เรื่องกูรู้สึกโคตรผิด ชัดเจนนะ กดแล้วจริงๆอ่ะและไม่อุ๊ยเออไม่ได้ตั้งใจนะครับตอนนี้
Turn myself into a pickle, Morty! Boom! Big reveal.
กูโดนตัวนี้อีกแล้วเนี่ยกู
I'm a pickle. What do you think about that?
เจอตัวนี้อีกแล้วเนี่ย
Turn myself into a pickle, Morty!
วะ ไอ้กูไป
Wubba lubba dub dub! I'm Pickle Rick!
โอ้ควาย
Pickle Morty! Boom! Big reveal. I'm a pickle.
กู
What do you think about that? Turn myself into a pickle, Morty!
กู
Boom! Big reveal.
กู
I'm a pickle. What do you think about that?
ไอ้โจ๊กอะโจ๊กอะโจ๊กอะโจ๊กโจ๊กโจ๊ก
Turn myself into a pickle, Morty! Boom!
ไก่
Big reveal. I'm a pickle.
เอาไปมาซะอีกไก่
What do you think about a pickle Rick? Morty! Boom! Big reveal.
โอ้ช่วยดูโอ้ทำไมกูวิ่งไวจังวะโอ้
I'm a
super speed อ่ะ อืมวิ่งไวโคตรว้าวว้าวว้าวต่อกันละ โอ้ยกูไม่ตายหรอกกูชุบกูชุบกูกูได้ชุดสวยไก่กูตายแน่นอนเลย ตัวกูมันน่าสมเพชชิบหายเลยตัวกูเนี่ย กูคิดมาก่อนเด้อตายก็ตายก็แต่กูจะตายเฮ้ย เออ ลาก่อนนะสาม สอง ก็ก็จะได้เป็นคนไหนแหละสามสองหนึ่งแล้วเป็นเรากูมันยังไม่มาเลยกูรู้สึกผิดจริงๆแล้ว พลังกูกูกำลังแบบนี้กูว่า โอ้ขาวดิ เดี๋ยวไปดูกันว่ามันซื้ออะไรได้มั้งนะคะฟู อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยเพื่อนแบบภาพค่ะ ซื้อยังไงอะลืมไปแล้ว อันนี้อ่ะเอาเขาแล้ว เออก็ยังไงต่อ เอออะไรวะเนี่ย เอากดเอาปุ๊กก็ กดไหนอ่ะปุ๊กก็ปุ๊กก็ก็ได้ อ่ะ ผิดแล้วหนึ่งผิดแล้วสอง อันนี้ถูกปะ ซื้อของไม่ได้จ้าไง แลกแลกแลกเปลี่ยนนะแลกเปลี่ยน แล้วอะไรแล้วก็เปลี่ยน ขอจบ ขอจบ ขอจบเพียงไว้เท่านี้ครับคุณแม่ขอ